เผยโฉมพระเอกหนุ่มว่าที่แฟนใหม่ก้อยอรัชพรทำเอาต่อมจิ้นกระตุกรัวๆสำหรับความสัมพันธ์ของก้อยอรัชพรและไมค์พิรัชต์ที่ถูกจับตาหลังฝ่ายชายไปออกรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะก่อนที่เวลาต่อมาสาวก้อยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นพี่น้องที่น่ารักพี่เขาน่ารักก้อยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆส่วนสถานะตอนนี้ใครเข้ามาจีบก็ได้แต่ยังไม่อยากมีแฟนเร็วๆนี้ขณะที่ล่าสุดไมค์พิรัชต์ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ได้จีบครับถามว่ามีโอกาสไหมจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดงงไหมผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตผมไม่ได้ปิดอะไรแต่ตอนนี้ไม่ได้พร้อมที่จะมีใครหรือดูแลใครเพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆแล้วก็มีหลายอย่างที่เราอยากทำและต้องทำให้ทันด้วยตอนนี้มีการบ้านที่ต้องทำเรายังไปโฟกัสที่อย่างอื่นไม่ได้ถามว่าลุ้นขึ้นไหมเวลาแฟนๆเขาลุ้นมันน่ารักดีแต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ก้อยเป็นคนน่ารักเวลาที่เขาทำงานเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลยหัวใจตอนนี้ยังว่างถามว่าเหงาไหมจริงๆมันตรงกันข้ามที่พยายามทำงานหนักเพื่อที่จะไม่ให้รู้สึกเหงาเลยหาธุรกิจทำหาอะไรทำเยอะแยะไปหมดเพื่อให้ความเหงามันไปต่ออยู่แถวท้ายๆ